สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกันกับปุ้ยกับพี่ฟ้าเนาะในช่วง
อ่าวันนี้จะมีสองแบรนด์ค่ะ สองแบรนด์ค่ายดังเหมือนกันใช่ค่ะ
โอ้โห เนาะ
อ่าเป็นรถอ่า
ซีดานสี่ประตูขนาดใหญ่
ใช่ซีดานสี่ประตูใช่ค่ะ
อ่า
อ่า
ถ้าใครที่หาอยู่ก็
ค่ะ
รีบเข้ามานะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ปุ้ยแล้วก็พี่ฟ้าด้วยเนาะเผื่อมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่หาอยู่อยากได้รุ่นนี้อยู่ก็
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่าลืมแนะนำมากันด้วยใช่แล้วค่ะ
แนะนำกันเข้ามา ค่ะ จะเป็นนิสสันค่ะตัวนี้
เนาะ
ใช่ เป็นนิสสันเทียนา
วันนี้ก็ จะมาเอาเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันตัวนี้เป็นอ่า
ใช่ค่ะเป็นตัวนี้ก่อนเลย
Nissan Teana สองจุดห้า XV เนาะก็คือตัวท็อปสุดนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะน้องปุ้ย
จะมีสลูปมีอะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวเราจะพามาดูข้างหน้าก่อนว่าหน้าตาของเขาเป็นยังไงกันบ้างเนาะ
ถูกต้อง ใช่
นี่ถ้าใครที่หาอยู่นะคะ อย่าลืมนะคะ ตัวนี้ Nissan Teana ตัวท็อปสุด
ค่ะ
เหลือราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทอ่าประวัติด
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ใช่ ผ่อนต่อเดือีน
อ่าเครดิตดี จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม
ฟรีดาวน์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า
ใช่แล้ว
ตัวนี้ ห้าเจ็ดเก้า ถ้าจัดเต็มผ่อนอยู่ประมาณ
หมื่น
เกือบหมื่นสอง
หมื่นใช่ค่ะ ประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งพันกว่าบาทเนาะ
ใช่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ค่ะ
เงินเดือนก็สตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะอันนี้สตาร์ทเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเงินเดือนสตาร์ทเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ขอคนกู้ร่วมหนึ่งคน
ใช่
อ่ะมาได้เลยถือเอกสารมาได้เลยเนาะ
แน่นๆเลยผ่านแน่นอนรับรถกลับไปเลย
ใช่แล้วม้วนเดียวจบค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า
ดูกระจังหน้าด้านหน้าเลย
โอ้โหยังใหม่ยังเงาแวบโครเมียมของเขาเนาะ
ใช่ค่ะ วิบวับเลย
ใช่แล้วตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ ดูไฟตัวนี้เขาเรียกไฟ daylight ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ daylight
ไฟ daylight ไฟตัดหมอก
ใช่
ไฟหน้าโปรเจคเตอร์คือแบบ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าออปชั่นเต็มเนาะ
เต็มใช่ค่ะน้องปุ้ย เต็มจริง
เรียกได้ว่าออปชั่นเต็มเลย
ค่ะ
ดูยางดูล้อแม็กของเขาโอ้โห
อ่า
ถ้าใครที่หาอยู่เนาะ
มีไฟเลี้ยว ใช่มาเต็มค่ะ จริงๆ ค่ะ
นี่ให้ดูให้ดูแบบ
อ่า มือจับโครเมียมนะคะ
ไฟไวด้วย นี่
ตัดกับสีรถเลยสวย
ใช่แล้ว อันนี้ขอบขอบกระจกก็จะเป็นโครเมียม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะน้องปุ้ย
คือทุกอย่างยังสมบูรณ์อยู่เลย
ใช่สมบูรณ์มากจริงๆ
ใช่แล้วนี่ยางก็ใหม่
อ่ะ ดูด้านล่างนะคะ เหมือนกันเลย
อ่ายางก็ใหม่แม็กก็ใหม่
มือจับโครเมียม แม็กยาง
ทุกอย่างไม่มีรอยแตกหักนะคะนี่
ใช่ค่ะสมบูรณ์เลยอ่ะ
ใช่แล้ว
อ่า
อืม
มาดูด้านหลังนะคะ ลมแรงนิดนึงค่ะ
<laughs>
อ่า เปิดดูด้านหลังกันหน่อย
นี่
กว้างขวางกันมากเลยค่ะ
ใช่แล้ว
กว้างและสมบูรณ์จริง
ก็บอก ก็บอกได้เป็นรถซีดานขนาดใหญ่อ่ะพี่ฟ้าคือ
อ่า ยางอะไหล่ครบนะคะน้องปุ้ย
ใช่ทุกอย่างมันก็จะลงตัวจะสมบูรณ์มาก
ใช่ อ่า
อ่าช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง
ใช่ค่ะ
ดูข้างในก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมอ่าสีครีมสีเบจนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ตรง
นี่
ตรงมือจับแล้วก็คอนโซลด้านด้านหน้าค่ะ จะมีตัดลายไม้เนาะ
ใช่แล้ว
อ่า มันก็จะดูคอนโซลด้านหน้าเป็นสีครีมมันก็จะดูตัดกันสวยเลยเรียบหรู
เนาะเบาะ
ใช่
เบาะคนขับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าอ่า
ใช่ค่ะน้องปุ้ย
ดูคอนโซลของเขา
แบบว่าแทบจะเหมือนไม่ใช้งานเลยเนาะน้องปุ้ย
คือทุกอย่างแบบเอ อ
เจ้าของเขาดูแลอ่ะ
ใช่ค่ะ มี option นะคะ นี่พวงมาลัย multifunction เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
วิทยุซีดีจอของเขาทุกอย่างแอร์คือยังอยู่แบบโอ้โห
อ่า ครบสมบูรณ์
ใหม่มากแอร์ก็
ใช่
แอร์ออโต้คอนโซลตรงกลางหัวเกียร์ก็จะมีที่วางแก้วอ่าที่เก็บของ
ที่วางแก้วสองใบ ใช่
นี่อ่า ยู เอส บี ก็อยู่ตรงนี้ คือถ้าใครที่แบบว่าหารถระดับผู้บริหารใช้อะค่ะ
เนาะ ใช่
แต่ราคานี้แบบว่าไม่ถึง หกแสนบาท
ใช่ค่ะน้องปุ้ย
ได้รถปีใหม่ด้วยก็ถือว่าไม่เก่ามากเนอะรถปีสองพันสิบสี่
ใช่ค่ะ
ตัวนี้มีซันรูฟนะคะ
ใช่
นี่เลยมีหลังคานี่นี่
ใช่ อย่าเพิ่งเปิดนะคะน้องปุ้ย
อ่า
เดี๋ยวฝนอาจจะหล่นลงมาได้ค่ะตอนนี้ไม่ว่าอาชีพไหนเนาะก็ซื้อได้
<laughs> นี่เลย ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ มีปัญหาติดอะไรสามารถโทรมาปรึกษาเราได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเราพอที่จะช่วยดันได้เราช่วยดันให้ทุกเคสค่ะ
เนาะ ใช่ค่ะ
มาคุยกับเรารับรถทุกคนไม่มีใครไม่ได้รับรถเนาะ
อ่า เนาะถือเอกสารมาโทรมาได้เลย
ค่ะ ใช่
ว่าโอ้โหผมทำงานนี้อาชีพนี้ผมจะสามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ไหมนะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะน้องปุ้ย
ไม่ยากไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ
ค่ะ
เนาะขอเพียงแค่มีอาอาชีพการงาน
ชัดเจน
ชัดเจนตรวจสอบได้เอกสารชัดเจนแค่นี้ก็ซื้อได้แล้วค่ะ
ใช่ ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
ไม่ต้องมีอะไรมากมายเนาะ
ย้ำเครดิตดีฟรีดาวน์
ใช่ค่ะเครดิตดีฟรีดาวน์เริ่มต้นที่ดอกเบี้ยก็ถูกแสนก็ถูกนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วใช่
เทียบกับป้ายแดงได้
ใช่น้องปุ้ย
สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ เริ่มต้นสูงสุด สามจุดแปดเก้า ผ่อนได้สูงสุดเจ็ดสิบสอง
ถูกต้อง
เดือน
ใช่แล้ว
อ่าวันนี้ก็
ถ้าสนใจก็โทรหาเราเนาะ
ใช่ค่ะฝากเบอร์อีกทีค่ะพี่ฟ้า
ฝากเบอร์ไว้หน่อย ศูนย์แปดสาม ค่ะ สองสองสอง สองสองศูนย์สาม ค่ะติดต่อหาติดต่อหาน้องปุ้ยหรือว่าฟ้าได้เลยค่ะยินดีช่วยเหลือเนาะให้คำแนะนำแล้วก็
เนาะ เนาะ ใช่วันนี้ อ่าอะไรนะคะ
อาชีพอะไรออกได้บ้าง
อาชีพอะไรออกได้บ้างสำหรับรถประมาณนี้เนาะพนักงานบริษัทสลิปเงินเดือนหรือเป็นหนังสือรับรองเงินเดือน
ค่ะ พนักงานบริษัท ค่ะ ค่ะ รับรถเลยภายในวันเนาะ
อ่าพ่อค้าแม่ค้า
ค่ะ
อาชีพขายของตามตลาดนัดขายของกินแผงลอยแบบว่าแปดเมตรเก้าเมตรขายผลไม้อันนี้ก็ซื้อได้เป็นเจ้าของได้เนาะ
ค่ะ ใช่แล้ว ได้ ใช่ค่ะ
อ่าขายของออนไลน์
ใช่
มีสลิปอ่าส่งของ
ค่ะ
มีเพจนะคะชื่อเพจ
ใช่
ก็ปริ้นออกมาแล้วก็มาแนบ
ได้
แล้วก็มีสต็อกของ
ค่ะ
กองอยู่ที่บ้านเปิดประตูให้เขาถ่ายรูปเลย
ใช่แล้ว
อันนั้นก็ซื้อได้แล้วอันนี้ก็เป็นเขาเรียกได้ว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวเหมือนกันนะคะอาชีพค้าขายออนไลน์ใช่ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะน้องปุ้ย ใช่
เนาะเอกสารก็ไม่ยุ่งยากมีอะไรอีกคะพี่ฟ้าเกษตรกร
อ่า เกษตรกรก็ได้
ชาวไร่ชาวสวนทำข้าวทำอ้อยทำไร่มันสำปะหลัง
ใช่ ใช่ค่ะ
ขอโฉนดที่ดินที่เป็นที่เป็นชื่อของเรา
ชื่อเราเป็นเจ้าของอ่ะ
ที่เป็นเจ้าของนะคะ
ค่ะ
ถ่ายเอกสารแนบมา
ใช่
ถ้าคนไหนไม่มีโฉนดที่ดินที่เป็นชื่อของเจ้าของ ถ้าเช่าอยู่ก็เอาสัญญาเช่ามา
สัญญาเช่า ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็สมุดเกษตรกรเล่มสีเขียวๆอะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เอามาแนบแค่นั้นแหละค่ะ ซื้อได้แล้ว
ซื้อได้ซื้อได้เอาง่ายๆดีกว่าว่าแทบทุกอาชีพแขข้อลูกค้ามีอาชีพที่ชัดเจน
แทบทุกอาชีพ อ่าขายขายก๋วยเตี๋ยวตามรถพ่วงข้างอ่ะอันนั้นก็ได้
อ่า ได้ ใช่
Toyota Camry ปี สองพันสิบห้า เป็นตัว สองจุดห้า ไฮบริดนะคะ ตัวนี้ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าใครที่หาอยู่เป็นตัวไฮบริดนะคะ ตัวนี้สีดำ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆกัน เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ตากล้องพาเดินดูรอบๆเนาะ บอกได้เลยว่าถ้าลูกค้าที่หาอยู่เป็นเครื่อง สองจุดห้า ไฮบริด คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ลูกค้านะ อยากจะให้เข้ามาชมกันว่ามันรถแบบสวยสมบูรณ์จริงไหม ไฟหน้ากระจังหน้าโครเมียมรังผึ้งสองชั้นก็เป็นตัวโฉมหน้าใหม่ ไฟหน้าของเขาก็เป็นโปรเจคเตอร์นะคะตัวนี้นี่
อ่า ภายในนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันก่อนเลย ว่าคันนี้มันจะแตกต่างกับ Teana ยังไงเนาะสำหรับ Toyota Camry ค่ะ ปี สองพันสิบห้า
เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เบาะภายในก็จะเป็นสีครีมอ่า
ค่ะ อู้เบาะไฟฟ้าด้วยคันนี้
ใช่แล้วนี่เลยเห็นไหมปรับขึ้นลงตามแบบว่าสรีระของเราขาสั้นขายาวใช่ค่ะ
ค่ะ เลือกเอา ใช่ค่ะ
เลือกเอาเลยนี่เนาะ แล้วก็
คอนโซลด้านหน้าเป็นตัดลายไม้เหมือนกันเนาะเป็นสามสีเลยคันนี้
ใช่ อ่า
สีดำแล้วก็ตัดลายไม้ค่ะ แล้วด้านล่างจะเป็นสีครีม
ทางทางตรงกลางก็จะเป็นสีดำ
ใช่ค่ะน้องปุ้ย
พวงมาลัยก็นี่เลย มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยคือพวงมาลัยใหม่มากค่ะ
ค่ะพวงมาลัยใหม่มากจริงๆ
อันนี้เป็นรถ ปีสองพันสิบห้า
ใช่แล้ว
รถปี สองพันสิบห้า เครื่อง สองจุดห้า ไฮบริดนะคะ ตัวนี้
ใช่ไฮบริดด้วย
ใช่ การันตีแบตเตอรี่ สิบ ปีก็ยังมี warranty อยู่นะคะ
ค่ะ ใช่
ลูกค้าถ้าเล่นเครื่องไฮบริดก็ไม่ต้องห่วงว่า
ค่ะ
แบตเตอรี่จะเป็นยังไง ยังมีการันตีอยู่ไหม
ใช่แล้ว
อันนี้ยังมีการันตีแบตเตอรี่อยู่นะคะ
ใช่ยังมีการันตีอยู่เลยใช่
อันนี้ ใช้คุ้ม ห้า ปี สิบปีได้เลยค่ะ
ค่ะ
เนาะ
ใช่แล้ว
ฟังก์ชันทุกอย่างของเขาภายในตัวรถสะอาดเรียบร้อย
ใช่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ย้ำอีกทีนะคะ ตัวนี้ Toyota สองจุดห้า
ค่ะ
Hybrid นะคะเป็น
ไฮบริด
Toyota Camry เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า เป็นรถซีดาน
ค่ะ
<laughs> ซีดานสี่ประตูขนาดใหญ่
ใช่แล้ว
เป็นแบรนด์ที่ทุกคนใฝ่ฝัน เป็นแบรนด์ที่ทุกคนอยากใช้เนาะ
ถูกต้อง เพราะมันก็จะแบบสะดวกสบายเนาะออปชันมันครบจริงคันนี้
ใช่แล้ว ออปชั่นครบเบาะเบาะของเขาก็ป
เบาะไฟฟ้า
รับตรงนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ
อ่า เลือกเอาเลยว่าจะประมาณไหนเนาะ
ใช่
ก็บอกได้ว่าออปชั่นภายในตัวรถของเขานะคะ ใช้งานได้จริงทุกอย่างเนาะ
ใช่ค่ะน้องปุ้ย
ถ้าลูกค้าที่หาอยู่อยากได้เป็นเครื่องไฮบริดนะคะแนะนำคันนี้เลย
ค่ะ ใช่แล้ว
โทรมาหาปุ้ยหาพี่ฟ้าได้เลยเนาะ
ได้เลยค่ะ
อ่ะวันนี้เราก็อาจจะติดติดขัดขัดนิดนึงเนาะเพราะว่าฝนตกหนักมาก
อ่ะ ใช่ ถูกต้อง
ใช่แล้วอ่า
บางทีลูกค้าอาจจะไม่เชื่อหุ้ยพูดจริงหรือเปล่า มันสวยจริงไหม มาดูรถเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
มาดูรถก่อน
เนาะ
แต่ถ้าไม่ว่างก็โทรมาล็อกรถโอนเงินล็อกรถไว้ก่อนค่ะ โอนเงินเข้าบริษัทไม่ต้องกลัวด้วย
อ่ะ ใช่ แต่ถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพปริมณฑลเนาะอันนี้เราก็มีขับไปให้ดูถึงหน้าบ้าน
ใช่ ค่ะ ค่ะ บริการขับไปให้ดูถึงหน้าบ้านเลย
ตกลงปรงใจกันแล้วค่อยทำสัญญาจองกันเนาะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
อ่าฝากด้วยฝากด้วยสองคันนี้เนาะถ้าใครที่มองหาเป็นรถซีดานขนาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
ไว้ใช้งานใช้ในครอบครัว
แนะนำเลยเป็น Toyota Camry ค่ะกับ
อ่ะฮะ
Nissan Teana คันสีขาวเลย
เนาะ ใช่แล้ว
ค่ะ
ก็วันนี้
ค่ะ
วันนี้เราขอแบบว่าลาท่านผู้ชมแบบว่ารวดเร็วทันใจหน่อยเนาะ
ค่ะ ไปก่อนใช่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาอีกระลอกหนึ่งละ
ใช่เพราะว่าวันนี้ก็ มันจะมาอีกแล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยลูกค้าด้วยที่แบบว่ามาติดติดขัดขัดๆเนาะมากับฝน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ตากล้องเรานี่แฉะเลยค่ะ
ค่ะ <chuckles>
ก็วันนี้ปุ้ยกับพี่ฟ้าเนาะฝากไปด้วยสองคันเป็น
ค่ะ
Toyota Camry Hybrid เครื่อง สองจุดห้า นะคะ
ใช่
ปี สองพันสิบห้า ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อีกคันหนึ่ง
ค่ะ
เป็นซีดานขนาดใหญ่เหมือนกันพี่ฟ้ากับตัวไหน
ใช่ค่ะ เป็น Nissan Teana ค่ะอ่าปีสองพันสิบสี่
ใช่แล้วค่ะ เนาะ
ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็ยังไงก็อย่าลืมโทรมาสอบถามเราสองคนได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ปุ้ยแล้วก็พี่ฟ้าต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ